เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเรามาพบเกม Raft กันต่อนะผมเออ <laughs> เราก็ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะเออสำหรับเกมนี้นะผมก็อาจจะเป็นการลงคลิปที่ต่อเนื่องนะผมแต่ว่าผมไม่ได้อัดคลิปให้เพื่อนๆดูได้นานนะผมโอเค สำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็ได้ทำการนะครับ ขับเรือไปทั่วพื้นที่นะผมแล้วก็ได้ทำการอัปเกรดบ้านมานิดหน่อยนะผมก็คือ ตอนนี้นะผมผมก็ต่อคอนโด <laughs> คอนโดมิเนียมบ้านตัวเอง เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนดูนะ ดูครับ คอนโดมิเนียม บ้านตัวเองโคตรเท่ เป็นไง อย่างเฟี้ยว เฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนจะมีอะไรมาข้างหลัง มันเหมือนจะมีอะไรมาข้างหลังว่าแล้ว หลบก่อนเลย <laughs> ไอ้นกเวนี่มันชอบเล่นงานเราโอเคเนี่ยผม ผมได้ทำการต่อเติมบ้านนะผมก็ทำให้บ้านเรา มันมีอะไรที่ใหญ่ขึ้นนะฮะ แล้วบอกเลยว่า อย่างแจ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะฮะผมก็ได้ย้ายบันไดบันไดนะผมก็คือมันจะขึ้นชั้นหนึ่งนะผมก็จะประมาณนี้นะฮะผมยังทาสีไม่ครบนะเพราะว่า มันหาดอกไม้ผมก็แวะเกาะหาดอกไม้ดอกอะไรเยอะแยะเลยนะผมแล้วก็ ใช้ไม้ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ อันเนี้ยนะผมก็มันเดี๋ยวนี้ไม้มันหาไม่ค่อยยากนะผมสำหรับคนที่แบบเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วจะรู้เลยว่าไม้เนี่ยก็หาไม่ได้ยากอะไรนะฮะก็แค่ หาตามทะเลไปตามลายของของขยะนะฮะก็จะเจอนะผมอันนี้คือชั้นต่อนะฮะ อันนี้คือชั้นสามนะผมก็จะเป็นห้องใหญ่ๆแบบนี้เลยเออนะครับผมก็ดูวิวดูอะไรได้นะสำหรับใครที่อยากขึ้นข้างบนวิธีลงก็ลงแบบระวังระวังนิดหน่อยนะฮะ ประมาณนี้นะผม ของต่างๆก็อยู่ราวๆนี้นะผมก็ไม่มีอะไรมาก โอเคเดี๋ยววันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เกาะนะผม แล้วก็ อะไรเดี๋ยวจะต่อยให้ร่วงซะเลย วันนี้ก็ไม่ก็ไม่มีอะไรมากผมผมจะมาหาสมบัติเนี่ย ก็หวังว่ามันจะมีสมบัตินะผมสำหรับเกาะนี้นะ ผมจะพาเพื่อนๆมาหาสมบัตินิดหน่อย มันมาแล้ว อืม มีหมูป่าด้วยวะ ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะฮะถ้าเจอหมูป่านะผมก็ใช้ธนูยิงแม่งเลย อยู่นะให้อะหมูป่า อยู่นั่นอยู่นั่น อืม โอ้ยนกนี่มันอุ้ยอืมอืม อะไรเฮ้ยตกตายฮะนี่ไง อ้าวเหรออุ้ยแม่งเลย แม่งชนผมกระเด็นเลย เก็บดอกไม้มาก่อน อยู่นี่นี่เองอยู่นี่โอ้โอ้ย อืมไอ้นกนี่ก็เอาเรื่อง นี่ไง เป็นไงหงายท้องไปเลย เดี๋ยวก่อนมันเจอกูแน่ไอ้นกเวน ไหนวะ เดี๋ยวรอก่อนละมึง มาละ อืม ลบไป อืม โอเค เก็บเก็บของก่อนนะ มับ เอามาให้หมด เก็บลูกตรงนี้มาด้วย เก็บดอกไม้มา ล่าสุดเราก็แค่หา อยากผมอยากได้ดอกไม้นะ โอเค ใส่ก่อนที่หัวดีไหมเนี่ย โอเค ใส่ก่อนเลย <laughs> อยู่หัวแตก ผมอยากได้ดอกสีขาวดอก อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหม จะหลบดีซะด้วย จะหลบมุมดีซะด้วยเนี่ย อุ้ย ไม่โดน มาดิ มาดิ ปะทะเดือดกับนกนะครับผม อ้าว เสร็จสิครับงี้ เสร็จดีครับอย่างนี้ ไปไหนแล้วล่ะ ไปไหนแล้วล่ะ มาเด้ เดี๋ยวเก็บของมาด้วยเลย มาได้มาได้ โอ้ยยังโดนเว้ยเฮ้ย ลูกธนูเหลือเท่าไหร่สิบห้านัด น่าจะเพียงพออยู่มั้ง มันลงแล้วมันลงแล้ว วิ่งไปตามลายไปเลย มันจะก้มหัวหลบอีกนะ โคตรโคตรเต็งไง เฮ้ยเนี่ยดอกสีขาวเจอแล้ว มาเท่มาเท่ หืมหืม เป็นไงจุกนก จุกนก อยู่ตรงสายเหรอ มาที่มาที่อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ ตามล่ามันตามล่ามัน อืม ไม่ได้แดกผมบอกเลย ทำคนอื่นไปเยอะแบบนี้ก็โดนบ้าง โดนตัวเองโดนบ้าง เป็นไง ถึงกับค้างกลางอากาศ <laughs> เอาไหลจะไหลไปไหนอะเว้ย ใจเย็นๆ เออ เอามานี่เลย อืม เรื่องหัวนกมาลูกธนูหายไปเยอะเหมือนกันเนี่ย โอเค ไม่มีปัญหาอะไรนะผม ยังมีสมบัติไหมแถวนี้ เอ่อ ทำไมมันไม่มีอะไรขึ้นเลยวะ เก็บมา ผมก็อยากที่จะเก็บ อ่า พวกไม้นะ แต่ว่า เอากดผิด โทษทีครับผม แม่งเอ้ย ผมอยากเก็บพวกไม้นะ เออ แต่ไม้มัน มันไม่ค่อยมีอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ไม้ค่อยมี ที่เกาะนี้มัน ผมต้องเก็บ ผมต้องเหลือช่องไว้เก็บของก่อนอะ เผื่อจะเจอพวกเกี่ยวกับ อ่า สมบัติเนี่ย ไม่ขึ้นเลยเว้ย เครื่องเตือนสัญญาณ อืม ไม่มีเหรอ สมบัติอะ เอานี่ไงเนี่ย ขึ้นละขึ้นละขึ้นละ เก็บดอกไม้ก่อน เออ เก็บมาให้หมดนะฮะ ดอกไม้ สมบัติก็คงจะอยู่ฝั่งข้างบนนี่แหละนะฮะ ผมว่า ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ไงใกล้ๆใช่ไหม อย่าบอกสมบัติคือแตงโม ต้องขึ้นไปฝั่งบนนี้นะผม เนี่ยข้างบนเนี้ยมีแน่ เราก็ต้องหาทางขึ้นข้างบนน่ะดิ สัญญาณมันเริ่มแบบดังขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้าเราอยู่ใกล้ๆตรงด้านบน ตรงนี้ไม่มีหรอกนะฮะ โอ้ เจอสัตว์ แต่ว่าเราคงไม่เอานะผม เพราะว่าเอาสัตว์มาเยอะเกินไปมันก็กิน กินของเยอะแล้วก็เปลืองพลังงานแบตเตอรี่ด้วยนะผมที่บ้านเราเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าสัตว์เราก็น่าเอามาแค่นั้นแหละพอแล้วนะผมไม่ต้องใช้เอาเยอะอะไรหรอกนะ อืม ขึ้นไป ดอกสีขาว เนี่ย ตรงนี้ ใกล้ๆเลยเนี่ย ต้องไปทางนี้วะ สีเหลืองบ้าเลย เอ่อ ไกลละ ไกลจากพื้นที่ของเราแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเก็บของก่อนนะ ไหนๆก็มาละ ตรงนี้ก็มีกล่องหนึ่ง เออ มีสองกล่อง ไม่ได้มีแค่กล่องเดียว อืม ผมขออนุญาตขุดมา เอ้ย ได้กล่อง กล่องนี้ต้องมีเหล็กแน่นอน ต้องมีไทเทเนียม ปาบก็ให้ มีด้วยแถมรูปภาพอีกหนึ่งรูป เอ่อ เดี๋ยวผมจะทิ้งของก่อนแล้วกันนะ หมวกนี่ไม่เอานะ ได้เทปเว้ย เอาไว้ใส่ของที่บ้านเราได้นะ อืม ผมมาทิ้งเลยดีอ่ะ อืม อ่ะ ทิ้งนี่ไปก่อนแล้วกัน กระจกของที่บ้านมี หัวนกไม่เอา เอานี่มา เก็บไปให้หมดนะฮะ ปึ๊บ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะข้างบนนี้นะ อืม ไม่มีอะไร หาสมบัติต่อ หาสมบัติต่อ มันมีฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่ง เก็บดอกไม้มา โอ้ตรงนี้มีไร่แตงโม กับสับปะรด ของแน่นว่ะ ทิ้งไป สับปะรดนี่ก็เอามากินเลยแล้วกันนะ ดอกไม้ โอ้โหเยอะมากเลยเนี่ย ล้นแน่ผมบอกเลย อืมทิ้งไป ทิ้งไป ทิ้งไป หาของดีๆเลย สูตรอาหารอันนี้มีละ หาสมบัติต่อดีกว่านะฮะ สวัสดีเจ้าสัตว์น้อย นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ บนยอดนี่แน่ๆเลยวะ เอาสับปะรดอีกอะ กินก่อน บนยอดนี่แน่ๆนี่ไงตรงเนี้ยเจอละ เฮ้ยโอ้โหกล่องนี้ มีของดี แน่นอน โอ้ได้กรอบรูปมาด้วยว่ะ ผมขอทิ้งเมล็ดแตงโมไปก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เศษเหล็กนี่ไม่เอา ได้กรอบรูปมา อืมทิ้งนี่ไปเปลือก มันเล็ก โอเคก็ได้ของประมาณนี้นะ เดี๋ยวนะ แล้วพอผมเอาไปฉายไปสองอันไปผมลืมแน่ๆเลย โอเคเก็บมานะไฟฉายเยี่ยมเลย ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วผมเกาะนี้นะก็หมดแล้วได้เหล็กมาทั้งหมดสี่ชิ้นนะก็ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวนะฮะ โอเคเรากลับไปที่เรือก่อนดีกว่า เรือเรานี่เป็นยัง <laughs> ยังกับคอนโดมิเนียม โคตรเท่เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันเลยดีกว่านะผมตอนนี้นะ โอ้ของคราฟมันดูเหมือนอลังการนะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรนะผม อย่างเช่นเจ้าสายไฟนี่ก็ใช้แค่เหล็กเองนะผม เอ่อสายไฟอันนี้นะฮะที่ผมทำนะผมก็ได้มาจากกล่องนะฮะที่เราเปิดตามขยะนะผมก็ใช้แค่พลาสติก กับอันนี้ใช้ได้ใช้ไม่เยอะนะผม เออ ก็ได้แบบแบบนี้มาเลยนะครับ เยี่ยมยอดปะล่ะ โอเคเดี๋ยวผมจะเดินทางต่อนะผม เดี๋ยวผมจะทำการ ดึง คันโยกออก แล้วก็ให้เรือล่อง ไปตามทะเลเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเอาของเก็บก่อนนะ ของเต็มตู้เลยอะ อืมเก็บไป พวกดอกไม้นะครับ แล้วก็แร่นะผมเดี๋ยวผมผมแยกไว้เฉพาะตรงนี้อยู่แล้วนะฮะ ที่เราต้องใช้นะ อืมโอเคประมาณนี้ คือของประจำตัวนะผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะเก็บไฟฉายไปหนึ่งอันก่อนนะ โอเค เหลือของไปแค่นี้นะ เอาละที่เหลือก็ ทำการจัดของนะครับแบบนี้เลย แล้วก็มาเก็บพวกอาหารนะฮะที่เราได้มา เก็บไปให้หมดนะผมเมล็ดเราก็แยกขึ้นมาชั้นบนนี้นะครับ ทุกอย่างมันถูกจำแนก ไว้เรียบร้อยแล้วแตงโมเรายังไม่ได้ใช้กินนะ เอามาเก็บไว้ ขนนก ผมจำได้ว่ามันอยู่กล่องไหนวะ มันอยู่ข้างบนนี่หว่า โอ้เต็มแล้วอะ เต็มหมดเลยกล่องขนนก งั้นก็ต้องเป็นกล่องใหม่แล้วสิอ่านี่ไง อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย เทปนี่ไว้ทำอะไรได้วะ นั่นมันเป็นคอลเลกชันหรือยังไงวะเนี่ย งงเลยเนี่ยเอาไม่รู้นะฮะก็ช่างมันละกันนะ อาจจะเป็นเพลงให้เราฟังก็ได้นะเก็บก่อนแล้วกันเอารูปมานะผมเราได้รูปแล้ว เดี๋ยวแปะไว้ตรงนี้นะ อืมแบบเฟี้ยวๆแล้วก็เทปหนึ่งที เอาดอกไม้ไปเก็บให้หมดนะฮะ ดอกสีนี้ไม่ได้เก็บอ่ะเนี่ย อืมทำไงดี เอาหัวหลามออกมาก่อนเอาดอกนี้เก็บไป ไอหัวหลามนี่ก็ ยัดใส่คลังนี้ไปนะฮะ เออ เดี๋ยวเราจะมาทำการ ผลิตสีนิดนึงนะฮะตอนนี้ สีนี่คือแบบแน่นปักเลยผมผลิตสีเหลืองมาด้วยไง เอามาเนี่ยเดี๋ยวเราต้องทำการผลิตสีนะ เอาสีขาวมาผมต้องใช้สีขาว ทำที่เหลือนะฮะ แล้วก็เก็บไปก่อน อืมต้องแยกของก่อนนะเนี่ย เอาไม้ออกมา เราจำเป็นต้องแยกของนะเพื่อนๆเพราะว่า มันต้องใช้ อันนี้ไม่มีอะไรมาย่างอย่างเนี้ย เอาเนื้อหลามมาย่างสักหน่อยแล้วกันนะ อืม แล้วก็เดี๋ยวเราใส่คบเพลิง ของแน่นมากเลยอะ วันนี้จะไม่มีอะไรมากผมก็แค่ใช้ชีวิตบนเรือนะฮะ ใส่ไม้ไป แบบนี้ เก็บของมาให้หมดนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ เอามาเลยครับผมทั้งหมดสี่ชิ้นนะ อืมใส่ไป แบบนี้นะผม เผาเนี่ยเป็นระบบ ไอ้หลามนี่หว่า เฮ้ยตรงนั้นมีของ อืม อืมไม่กัดไม่โดนเว้ยไอ้หลามกัดไม่โดน เสร็จผมดิครับเนี่ยของบ้าเลยเห็นเพื่อนๆเห็นปะ ผมแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย ของมันก็มาติดให้แบบนี้ ชิวๆอ่ะผมบอกเลย อืม แล้วก็อะไรนี่เก็บไป ไม้เห็นปะแป๊บเดียวยี่สิบละ เอ่อ copper อันนี้ เดี๋ยวเอาไปวางไว้ข้างบนเนี่ย โอเค แบบนี้เลย ปิดประตูหน่อย สุ่มกาชา ได้เก้าอี้มานะผมเป็นโต๊ะนะฮะ เดี๋ยวเช็คแบตเตอรี่หน่อยแบตหมด โอ้โห แบตโคตรเปลืองอะผมบอกเลย เปลืองน้ำมันด้วยประเด็นแน่ มันต้องปั๊มน้ำไง แล้วมันก็จะเปลืองนะผม ตอนนี้น่าใช้ได้นะสีขาวเยี่ยมเลย เก็บไม้หมดนะผมสี ผมต้องใช้ สีขาวเพิ่มเติมนะผมก็ เอามาทำการไอ้นี่เลย หมดแล้วก็จะมีสีอื่นอีกนะ อย่างเช่น สีแดงก็เอามาใส่เพิ่มได้ แล้วแป้งสีอยู่ไหนวะเนี่ย ฮัลโหลแป้งสี จำไม่ได้ อ่าเก็บไว้ตรงอันนี้ปะ จำไม่ได้เว้ยอ๋อนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอเคเดี๋ยวเรามาทาสีขาวกันต่อนะครับเพื่อนๆ สีขาวนะครับ พาเพิ่มไปเลย เรียบร้อย ปากขึ้น บันไดสีขาวด้วยกันนะ ห้องนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับ เอาชั้นนี้เป็นสีขาวทั้งหมดเลยดีกว่าไหม อืม พอเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจวะ ปกติจะใช้สีอื่นก็ได้เนี่ย มิกก็ได้ แต่ผมใช้สีขาวนะฮะ ทากำแพงให้หมดก่อนแล้วกันนะ โอเค ได้อยู่ เยี่ยมเลย สีขาวหมดเลยเนี่ย นี่ไง หมดแล้วนะสีขาว เดี๋ยวดูดิมันเป็นไงวะเนี่ย โอ้โห เป็นสีขาวอยู่ข้างบนก็เป็นอีกสีนึงแล้วกันนะ อาจจะดูแปลกๆนะผมสีขาวเนี่ย อืม เก็บไม้หมด เยี่ยมเลย เดี๋ยวไปทาเพิ่มมาก่อนแล้วกันนะฮะ เอา เอาให้หมด เอาให้หมด สวยงามมาก พอ แค่นี้พอ เอาสีอะไรมาดี อ่า สีเหลืองแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็เก็บไปก่อนแล้วกันนะ โอเค สีเหลือง เอาสีเหลืองมาใส่นะครับ มาปั่นไว้ รอนะผม เก็บปะ อืม หัวปลาปักเป้าเก็บไว้นี่ก่อน ของผมก็ไล่เก็บไปเรื่อยๆแบบนี้นะผม แม่งเยอะจริง คือตอนนี้คือผมยังไม่ได้หาเกาะที่จะไปนะ ผมก็เลยแบบปล่อยไหลไปตามทะเลไปก่อนนะผม ก็ชิวๆไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราเก็บของนะฮะ ไว้ตรง แยกของนิดนึงนะ อันนี้แล้วกันนะ ช่องนี้ ของมันล้นนะฮะ มันติดเรื่อยๆนะครับ โคตรดี อ๋อ อย่างเฟี้ยว โอเค เป็นไง เราสามารถติดเครื่องเรือได้นะ โดยการกดตรงนี้ อืม นี่เราก็ทำงานนะ ที่จะเดินทางต่อไปแบบเฟี้ยวๆเลย ยังไง ตอนแรกอะผมคิดว่าจะต่อตรงนี้อีกอันนะผม แต่ผมคิดว่ามันไม่จำเป็นหรอกนะฮะ ใช้แค่นั้นก็พอแล้วนะ ไม่ต้องไปยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นนะฮะ โอเค ประมาณนี้ มา เดี๋ยวเก็บของหน่อยแล้วกันนะ ผมก็เอาน้ำมันเนี่ยมาเติม ค่อยๆเติมไปทีละนิดละหน่อยนะผม ชั้นบนนี้ก็เป็นกล่องที่ไว้เก็บน้ำผึ้งนะ ที่ผมได้มาจาก อ่า ตรงนั้นนะผม พวกรังผึ้งต่างๆที่ผมได้มาเนี่ย ส่วนของพวกนี้ อ่า เนื้อฉลามผมเห็นข้างบนนี่หว่า เนี่ย ผมก็ได้มาจาก เนี่ยแหละผม เหมือนกัน ล่าฉลามข้างล่างนะผม พวกเนื้อพวกอะไรเนี่ย มันก็จะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ น้ำมันเราก็ฟาร์มเอา แบบนี้นะเก็บมา แล้วก็ดูเลยว่าขาดแคลนอะไรนะฮะ อย่างขาดแคลนน้ำผึ้ง เราก็แค่มาเอานะครับ แบบนี้ เอามาเติมปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยจะตอกน้ำมันนะ ผมจะ เก็บมาทีละขวดละขวด ส่วนใหญ่ผมจะทำ น้ำผึ้งมากกว่าเนี่ย เนี่ยแม่งขึ้นแม่งได้ไวมากเห็นเห็นมันแค่นี้ก็จริงนะผมเพื่อนๆดูดิอย่างเยอะ ใช้ยังไงก็ไม่หมดอะจริงๆเยอะจัดอะ โอ้โหแล้วก็ยังมีของให้เราเก็บอีกแบบโอ้โหชีวิตมันชิลมาก มันไม่แปลกนะที่ผมจะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ได้ที่เรือผมเนี่ย จริงๆนะ ดูดิ ของมันลอยมาเต็มเลยข้างหลังนี่ติดบาร์เลยเนี่ย แล้วก็ ตรงนี้ยังไม่ทาสีเลยเนี่ย โอ้รอเก็บแบบชิวๆอะครับไม่ทำอะไรครับเนี่ย มาดักหน้าก็ได้เนี่ย เออ ดูครับของแน่นปากสุ่มกระชาได้เลย อืม ได้เทียนมานะฮะตอนนี้ ในโต๊ะซ้ำมาอีก โอ้ได้หลอดไฟใหม่ๆเว้ย โอ้ เฟี้ยวเฟี้ยว นี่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  อะไรวะ เทียนแบบใหม่คราฟได้เลยนะฮะ <laughs> ของมีอยู่แล้วมันไม่ยากเลย วางตรงไหนดีวะ บรรยากาศได้โรแมนติกหน่อย อืม เดี๋ยวผมอ้อนี่ไงผมลืมไปว่า ผมขึ้นทางนี้เออเอ้าเลยเลย บรรยากาศจะได้โรแมนติกนะฮะ ไม่เฟี้ยวตรงนี้ มันต้องตรงนี้ อืมบรรยากาศแบบโรแมนติก แบตเตอรี่น่าจะหมดแล้วนะตรงนี้ นะครับเพราะว่าตัดมันกินเยอะมาก แต่ตอนนี้คือผมหิวแทนนะครับประเด็น โอเค อย่ากินก่อน น้ำน้ำลืมกิน ลืมกินอาหาร มัวแต่มันอยู่ แบตเตอรี่นี้เพิ่งจะ เหลือนิดเดียวเองอะ ไข่บานเลย เฮ้ยเราไปอีเวน เอามาเนี่ย อ่ามีอะไรอีกไหม แบตเตอรี่มาใส่ แล้วก็เอาลูกใหม่มา เรียบร้อย เราได้ไข่แบบอย่างเยอะเลยอ่ะจริงๆ ทำเมนูอาหารไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำเมนูอาหารกันดีกว่านะฮะ วันนี้เราอยากกินเมนูอะไรดีครับ อยากกินเมนูไข่นะฮะ แล้วก็เห็ด ไม่เอาดีกว่า อ่า โอเค เอาเมนูไข่ก็ได้นะ ไข่เห็ดแล้วก็มัน โอเค ประมาณนี้ ได้ไข่มาละ ไข่สองนะ แล้วก็เห็ดใช่ไหม เห็ดหนึ่งไข่สองโอเค ปึ๊บ แล้วก็เห็ดหนึ่ง แล้วก็ แต่ว่าต้อง โอ้โห ของ ตักก่อนเนี่ย โอเค แล้วก็มาคลุกกินก่อน เออ เราได้เมนูมากินแล้วหนึ่งอันนะฮะ แต่ว่าเป็นเมนูที่เรายังไม่อยากกินตอนนี้นะ เก็บไปก่อนแล้วกัน เอ่อ เก็บขนนกก่อนนะ ของแน่นเกิน อืม รอเมนูอาหารอร่อยอร่อย เก็บไม่ได้แล้วอ่ะ ของแน่นมาก มาเก็บนี่แล้วกัน เรียบร้อยแน่ เก็บชาไปก่อน รอเมนูจำๆออกมาก่อน ชีวิตแบบชิวๆกับการฟาร์มของ อันนี้คือผมจะมาให้เพื่อนๆดูนะว่าผมฟาร์มของยังไง ทำไมผมถึงสร้างของได้เยอะ นี่ครับผมนี่แหละ เห็นไหม นี่แหละครับผม วิธีของมัน อะไรเยอะปะล่ะ เยอะจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าเยอะเล่นๆนะ ดูดิ ที่ผมได้มาเนี่ย แป๊บเดียวแม่งเต็มลังแล้ว โคตรเยอะ โอเค เราได้ ในการทำรูปมานะผม อันนี้นะ รูปเยอะมาก แต่ว่าแต่ละรูปมันต้องมีสีที่เราต้องใช้นะ ก็ไม่ยากอะไรนะผม ก็ใช้สีนี้ครับผม แล้วก็ตะปูนะฮะ ที่ได้มาจากกล่อง แล้วก็คราฟกันแบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะผม แบบง่ายๆแบบชิวๆนะฮะ ตะปูก็ไม่ยากนะครับผม เราก็ได้แล้วสองรูปนะฮะ แบบชิวๆแบบอยู่เฉยๆ เป็นไง สบายๆนะครับ กรอบรูปก็เอามาติดไว้ตรง ตรงนี้ก็ได้นะ รูปมันหน้าคล้ายๆเราเลยเนี่ย เป็นที่ระทึก นะครับ ความทรงจำดีๆ เป็นไง <laughs> โคตรเท่ โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นะผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนดีกว่านะผม เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะ เรามาลุยกันใหม่นะครับผม มาดูครับว่าเราจะเจออะไรบ้างผมสำหรับคลิปหน้านะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวถ้ามีในเรื่องอัปเดตมาก็จะมาลงนะฮะ แต่ถ้ามีอะไรที่แบบอยากจะ เล่นต่อ เดี๋ยวผมก็ลงเรื่อยๆนะครับผม เออ เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์เกมอื่นมาอีกนะฮะ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันนะครับ